ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็อยากจะมาพูดคุยและอยากจะให้ท่านผู้ชมมาดูนะครับท่านผู้ชมว่า ปุ๋ยยูเรียเม็ดโฟมเนี่ยนะครับ ที่คนนิยมใช้กันนะครับ ว่า อันนี้ผมต้องย้ำว่า ปุ๋ยยูเรียเม็ดโฟมนะครับ ที่คนนิยมใช้กันค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะ มันจะมีทั้งหมดกี่สูตรนะครับ ก็บังเอิญผมได้มี ท่านผู้ชมท่านหนึ่งถามเข้ามานะครับคอมเมนต์ถามเข้ามาว่า มันมี 36 ด้วยหรือไม่เคยได้ยินแล้วหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ นี่ผมจะมาให้ดูกันนะครับว่า ปุ๋ยที่ เฉพาะยูเรียโฟมนะครับ ที่คนนี้นิยมใช้กันนะครับ ใช้กัน ก็ เอาอันนี้ผมต้องเอาเท่าที่ผมใช้นะครับท่านผู้ชม เท่าที่ผมใช้มานะครับ อันนี้ผมต้องมาย้ำกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึงนะครับ อันนี้เฉพาะคนที่ใช้นะครับ ก็ใช้มากที่สุดก็คือ 4600 นะครับท่านผู้ชม 4600 นี่นะครับ ก็อันนี้ถ้าใครไม่รู้ก็ ถ้าใครไม่รู้จักตัวนี้ผมเองก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับนี่ 4600 ก็เป็นยอดฮิตเลยนะครับ อันนี้ก็ซึ่ง สูงสุดเท่าที่เป็นปุ๋ยของไนโตรเจนนะครับ สูงสุดเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับ นี่เท่าที่ผมเคยเห็น แต่ทั้งหมดเนี้ยนะครับเท่าที่ผมใช้นะครับท่านผู้ชม เท่าที่ผมใช้ นะครับ ผมใช้ อยู่4สูตรนะครับ4สูตรเฉพาะยูเรียโฟมเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ก็บางที่บางท่านบางแห่งก็ อาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็เหมือนผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็มีท่านผู้ชมถามมาว่าเขาไม่เคยได้ยินเลยว่า 3600 ว่ามันมีจริงหรือไม่นะครับ บางคนก็ ถ้าไม่รู้ก็คือไม่รู้จริง ๆ นะครับ ก็คือไม่รู้จริง ๆ เดี๋ยวก็จะหาว่าผมพูดผิดหรือว่าโกหกกันนะครับ นี่ผมจะมา ให้ดูกัน อันนี้ผมต้องมาย้ำเฉพาะยูเรียโฟมนะครับ ไม่รวม 2100 นะครับอันนั้นไม่รวม 2100 ถ้า 2100 เนี้ย ส่วนมากส่วนใหญ่กันแล้วเขาจะเรียกว่าเป็นปุ๋ยน้ำตาลนะครับถ้า 2100 นะครับ แล้วผมก็ยังมาเห็นอีกมามีอยู่ 1500 นะครับอันนั้นผมไม่เคยได้ใช้เลยนะครับท่านผู้ชม แต่อันนี้ผมจะมาให้ดู4สูตรนะครับ4สูตรเท่าที่ผมเคยใช้ นะครับเท่าที่ผมเคยใช้คือยูเรียโฟมนะครับ นี่นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ 4600 นะครับ 4600 นะครับ ก็ตัวนี้ก็มาดั้งเดิมละนะครับ ก็รู้สึกว่ามาดั้งเดิมละมากันไล่ๆมาพร้อมกันก็ปุ๋ย เท่าที่ผมพอทราบมาก็มาจากเท่ากับ 2100 เลยนะครับ แล้วก็มานี่อีกสูตรหนึ่งนะครับนี่ท่านผู้ชม 4000 นะครับนี่นะครับนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อันนี้ผมก็ใช้มานะครับ ผมก็เคยใช้นะครับ แล้วผมให้มาดูก่อนแล้วว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ผมให้มาดูปุ๋ยยูเรียโฟมแต่ละสูตรก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ3600นี่นะครับท่านผู้ชม นี่ว่ามันมีจริงไหมนะครับนี่ ที่ผมเคยพูดไปใน คลิปว่าผมใช้3600บวกกับ15 15 15สูตรเสมอนะครับ นี่ก็3สูตรละนะครับ นี่ก็อีก1สูตรนะครับ1สูตรก็คือ3000นะครับนี่ท่านผู้ชม เห็นไหมครับ อันนี้3000แต่มันไม่ใช่ของบริษัทเดียวกันนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับ ปุ๋ยแต่ละสูตรเนี้ยนะครับ ของยูเรียเนี้ยนะครับของยูเรียเนี้ยมันจะไม่ใช่ของบริษัทเดียวกันนะครับถ้าของบริษัทเดียวกันก็ เฉพาะยูเรียโฟมเนี่ยเขาจะเป็นแค่ สูตรใครสูตรมันเท่านั้นนะครับ นี่ผมให้มาดูอีกหนึ่ง ครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็46อันนี้ก็40นะครับ4000นี่ก็46นะครับท่านผู้ชม และอันนี้ก็3000นะครับ นี่นะครับนี่ผมเคยใช้ นะครับ แต่ทีนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับท่านผู้ชม ว่าทำไมปุ๋ยแต่ละสูตรเนี่ยเขาทำกันแตกต่างกันออกมานะครับท่านผู้ชม แม้แต่ปุ๋ยตัวเดียวกันนะครับก็คือไนโตรเจนเหมือนกันนะครับผมก็อยากจะมาทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมสักนิดนึง อันนี้เขาทำมา สำหรับ พืช แต่ละชนิด แล้วแต่ละฤดูกาล เขาให้เป็นปุ๋ยทางเลือกนะครับเป็นปุ๋ยทางเลือก ว่าเราควรใช้ปุ๋ยตัวไหน กับพืชอะไรในระยะไหนนะครับท่านผู้ชมอันนี้เขาถึงมีหลายสูตรกันออกมานะครับ แต่แต่ละสูตรมันก็ลดหลั่นกันลงมานะครับอย่าง4600อย่างเงี้ยมันก็แพงกว่าเขานะครับ4600แล้วก็ลดลงมา4000นะครับมันก็ถูกลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็มา3600มันก็ลดลงมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังว่ามันลดลงมาเพราะอะไรนะครับก็ ในเมื่อมีไนโตรเจนเหมือนกันนะครับนี่ก็3000นี่ก็ลดลงมาราคาก็ลดลงมานะครับท่านผู้ชม นะครับ ทีนี้เหตุผลที่มันลดนะครับท่านผู้ชม คือเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยเขาลดนะครับน้ำหนักเขาไม่ได้ลดนะครับน้ำหนักเขาไม่ได้ลดเขาลดที่เปอร์เซ็นต์ปุ๋ยนะครับนี่ ก็อย่าง 46% อย่าง 4600นี่ก็สูงสุดแล้วของไนโตรเจนนะครับ แล้วทีนี้เขาก็ลดลงมานะครับลดลงมามันก็มีเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยอยู่แค่ ไนโตรเจนมันก็มีอยู่แค่ 40% นะครับอันนี้ก็คือมันลดลงมาราคามันก็เลย ถึงถูกกันลงมานะครับท่านผู้ชม แล้วมันก็ลดลงมา 3600 อย่างนี้นะครับนี่ อันนี้เหมือนที่ผมพูดมาข้างต้นแล้วแต่ เราจะเลือกซื้อไปใช้นะครับท่านผู้ชม ไปเลือกซื้อไปใช้อันนี้คือการลดเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยนะครับไม่ได้ลดน้ำหนักปุ๋ยน้ำหนักเท่าเดิม50กิโลเท่าเดิมนะครับแต่มันไม่ได้ลด ที่น้ำหนักมันลดที่เปอร์เซ็นต์ของปุ๋ยนะครับเนี่ย อันนี้ถ้าพูดถึงว่า3000นะครับ3000ก็เหมือนเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยลดลงมาถึง 16% เลยนะครับมันคืออย่างนี้นะครับท่านผู้ชมให้เข้าใจอันนี้นะครับ แต่ว่าที่เราไปใส่เนี่ยนะครับ จะไปใส่พืชอะไรใส่ข้าวอะไร ก็แล้วแต่นะครับไปใส่อะไรก็แล้วแต่ ผมเพิ่งบอกว่าให้ดูพืชเราเป็นหลักให้ดูข้าวเราเป็นหลักนะครับท่านผู้ชม แล้วเราจะไปใช้ ตัวไหนนะครับ ใช้ตัวไหน เฉพาะ ตัวไนโตรเจนเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ผมถึงบอกว่าให้เราเลือกใช้คือ สูตรผสมเนี่ยนะครับให้เราเลือกใช้เราจะใช้ตัวไหนนะครับ อันนี้ก็คือว่าเปอร์เซ็นต์สูง เปอร์เซ็นต์ ของไนโตรเจนสูงอันนี้ก็หมายความว่าความเข้มข้นสูงนะครับท่านผู้ชม แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะชอบขนาดไหนนะครับ ถ้าในเมื่อเราข้าวเราเขียวดีอยู่แล้วหรืองามดีอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถลดมาตัวนี้ก็ได้นะครับลดมาเป็น30 30 00เลยก็ได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมพึงย้ำว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ยต้องให้ดูต้นข้าวเราเป็นหลักนะครับให้ดูต้นข้าวเราเป็นหลัก แล้วเราถึงมากำหนดด้วยตัวปุ๋ยนะครับท่านผู้ชม ว่าเราควรจะ กำหนดตัวปุ๋ยตัวไหนใส่เท่าไหร่นะครับ ผมต้องมาย้ำว่าเฉพาะตัวหน้าเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เฉพาะตัวหน้าเนี่ย อันนี้ ที่ผมให้มาดูเนี่ยคือลดเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยนะครับท่านผู้ชมคือลดเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยของ ตัวไนโตรเจนนะครับอันนี้ผมก็มาให้ดูกันนะครับบางคนก็อาจจะสงสัยและก็อาจจะยังไม่รู้นะครับอาจก็ยังไม่รู้ก็เลยเอามาให้ดูกัน แต่ทีนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับท่านผู้ชม อันเนี้ย แต่ละพื้นที่ผมต้องบอกก่อนว่าแต่ละพื้นที่เขาที่ผมเห็นเนี่ยเขาขายปุ๋ยไม่เหมือนกันนะครับขายปุ๋ยไม่เหมือนกัน ขายปุ๋ยไม่เหมือนกันคือ แต่ละบริษัท มันจะไม่มีทั่วทุกร้านทั่วทุกจังหวัดนะครับอันเนี้ย แล้วแต่ว่าใครจะอยู่ภาคไหนแล้วแต่ปุ๋ยไหนจะดังตัวไหนนะครับแต่เฮาที่แน่ๆเฮาที่ผม เห็นเนี่ยนะครับ มันจะเป็นของเนี่ยของตากระต่ายนะครับของตากระต่ายของ16 20 0 4600เนี่ย แล้วก็ของพูดง่ายๆก็ของบริษัทตากระต่ายวะ นะครับของตากระต่ายของเจ๊ไต่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตามหัววัวคันไถนะครับหัววัวคันไถเนี่ย ส่วนมากจะมีขายแค่พุกร้านนะครับ แล้วก็มีขายแค่พุกภาคนะครับท่านผู้ชม อันนั้นก็แล้วแต่ว่าของบริษัทไหนจะดังแล้วแต่ ของ จะนิยมของบริษัทไหนนะครับ ซึ่งมันมีหลากหลายนะครับ เดี๋ยวนี้ บริษัทปุ๋ยก็แข่งกันออกมานะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมยกตัวอย่าง อันนี้ผมมีข้อมูลมาโดยตรงเลยนะครับท่านผู้ชม ผมมีข้อมูลมาโดยตรงเลย ผมมี บริษัทหนึ่งนะครับ ผมพูดได้แค่นี้ มีบริษัทหนึ่งเป็นปุ๋ยก็ดังอยู่พอสมควรนะครับ ช่วงออกมาใหม่ๆนะครับ แต่บริษัท เนี้ยนะครับ ในจังหวัดผมเนี้ย มีอยู่ร้านเดียวนะครับ มีอยู่ร้านเดียว เขาซื้อลิขสิทธิ์นะครับ เขาซื้อลิขสิทธิ์จากบริษัทผู้ผลิตปุ๋ยมาเลยนะครับท่านผู้ชม เขาซื้อลิขสิทธิ์ท่านผู้ชมคงฟังไม่ผิดนะครับ ลิขสิทธิ์ คือเขามีสิทธิ์ ขายได้ ทั่วจังหวัดเนี้ยคือร้านนี้ร้านเดียวนะครับ ถ้าใครจะไปขาย เอาไปขายเนี้ยต้องติดต่อจากร้านนี้นะครับ ต้องติดต่อจากร้านนี้ ต้องขออนุญาตจากร้านนี้นะครับ อันนี้ผมเห็นได้ชัดเจนเลยผมเห็นได้มีบริษัทหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ทราบว่า ทุกพื้นที่จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ บางครั้งเนี้ยปุ๋ยเนี้ยนะครับ ที่บางครั้งอาจจะมีขายไม่เหมือนกันเนี่ยก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ บางครั้งเขาซื้อลิขสิทธิ์เข้าไว้นะครับ ก็ยกตัวอย่าง มันมีตัวยาอยู่นะครับท่านผู้ชม ทุกวันเนี้ยผมเห็นออกมาอยู่2ตัวเนี้ยนะครับ ที่ทำออกมาเนี่ยเขาขายลิขสิทธิ์ออกมาแล้วเขารวยแล้วหรือไงก็ไม่ทราบนะครับ ถึงออกมาเลียนแบบ ขวดหนึ่ง300 400ก็มีนะครับ แต่ถ้าราคาจริงๆนี่ขวดเป็นพันนะครับท่านผู้ชมมันคืออย่างนั้นนะครับ แต่เมื่อก่อนนี้มันเขาเอามาขายไม่ได้นะครับ คือเขาจดลิขสิทธิ์เข้าไว้นะครับ คือการหวงห้ามนะครับ ท่านผู้ชมอันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อปุ๋ยนะครับ เราก็ต้องหาซื้อว่าตามที่ พื้นที่ของเรามีอยู่นะครับท่านผู้ชมพื้นที่เรามีอยู่ แล้วแต่ส่วนผสมเนี่ยแล้วแต่เราจะผสมนะครับ อย่างว่าเราจะไปใช้ 4600 อย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมถ้าเราต้องการลดเราก็เอา4 4 46 นี่1ลูก ไปผสมกับ16 16 20 0 2ลูกก็ได้นะครับ หรือไปบวกกับ ถ้าเป็นปุ๋ยรอบ2ก็ไปบวก15 15 15สูตรเสมอ2ลูกก็ได้นะครับนั้นเราไปลดอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชม อันนี้สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ผมก็มาพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะครับถึงเรื่องเฉพาะปุ๋ยไนโตรเจนก่อนนะครับ เฉพาะนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่าปุ๋ยในไนโตรเจนหลักๆเนี้ยนะครับ ที่เขาใช้กันมันมีกี่สูตรนะครับบางคนก็ยังไม่รู้ก็ผมก็เลยเอามาให้ดูนะครับ แล้ว มีโอกาสคลิปต่อไปแล้วผมจะมาคำนวณให้ดูว่าการใช้ปุ๋ยให้เพียงพอกับต้นข้าวเนี่ยนะครับ แล้วคำนวณมาอย่างไรนะครับ บางคนก็พูดกันมาเยอะแล้วนะครับ แต่ผมไม่กล้าเอามาพูดนะครับ แต่บังเอิญผมก็ได้ไปเห็น ที่ผม ได้ไปจดเข้าไว้นะครับ ได้ไปจดเข้าไว้ก็อันนั้น ผมก็ได้เป็นสิ่งที่ยืนยันออกมาแล้วว่าเขาคิดคำนวณออกมาอย่างไรนะครับ แต่หลายคนก็คิดกันออกมาแล้วนะครับ อันนั้นเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมา คิดคำนวณให้ฟังว่าปุ๋ยแต่ละสูตรคำนวณออกมาแล้วมันจะมี ธาตุอาหารจริง ๆ เท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ ก็เอามาให้ท่านผู้ดูผู้ชมได้รู้ได้ดูกันแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ